ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์หรือที่ใครเขาเรียกกันว่าอาจารย์บ้วนซึ่งเป็นอาจารย์ตัวจริงนะครับเพราะอดีตนั้นเคยรับราชการเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่ก็เกษียณอายุมาแล้วหลายปีแล้วล่ะครับพี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับวันนี้เราจะคุยกันในหัวเรื่องว่ามีที่100ไร่ใกล้ชุมชนจะทำอะไรดีนะครับโอ้หลายคนบอกโอ้โหแล้วผมฟังมันจะได้ประโยชน์ไหมเพราะว่าผมน่ะคงมีที่ไม่ถึง100ไร่เอาเป็นว่ามีที่ขนาดใหญ่กันแล้วกันนะฮะมีที่ขนาดใหญ่แล้วก็อยู่ใกล้ชุมชนชุมชนที่ว่านี้เป็นชุมชนเมืองของจังหวัดหนึ่งนะครับขออนุญาตสงวนไว้ เพื่อเป็นความส่วนตัวคือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็ปรากฏว่ามีแฟนรายการท่านหนึ่งเนี่ยเจ้าของที่เนี่ยนะหนึ่งในจำนวนเจ้าของที่นั้นเป็นแฟนรายการที่เคยติดตามรายการผมอยู่ทีนี้ก็เกิดรู้จักกับแฟนรายการที่ใกล้ชิดคำว่าแฟนรายการที่ใกล้ชิดก็หมายถึงว่าเป็นแฟนรายการที่เคยไปมาหาสู่นะฮะแล้วก็เคยพบปะกันในโอกาสต่างๆนะครับแฟนรายการผู้ใกล้ชิดเขาก็บอกว่าอาจารย์เขาอยากจะปรึกษาว่าจะมีที่แบบเนี้ยควรจะทำอะไรดีนะครับและวันหนึ่งก็มารับผมไปเจอเจ้าของที่ผมก็ขออนุญาตบรรยายให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าที่เดิมนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็คือ คุณพ่อก็เรียกว่าอากงก็ได้นะครับอากงท่านก็อายุ90กว่าแล้วแต่ดูแลสุขภาพก็ยังดีอยู่นะฮะแล้วก็มีลูกๆทั้งหมดเนี่ย6คนด้วยกันนะครับ มีที่อยู่100ไร่อาชีพเดิมที่ทำเนี่ยก็เลี้ยงเป็ดเนื้อเนี่ยครับเป็ดเนื้อบาบารี่เนี่ยนะฮะแล้วก็ส่งเป็ดเนื้อให้กับบริษัทใหญ่พูดง่ายๆว่าทำเกษตรแบบที่เรียกว่าเกษตรพันธสัญญานะครับแล้วก็ทำมาตลอดฐานะก็ดีครับเพราะสภาพพื้นที่ที่เห็นเนี่ยก็จะมีบ้านทรงไทยหลังใหญ่อยู่หลังหนึ่งอันนี้บอกว่าสร้างไว้เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับอากงลูกๆเขาสร้างไว้นะแล้วก็มีบ้านทรงไทยขนาดย่อมนะฮะอยู่อีกฝั่งตรงข้ามถนนกันถนนก็เป็นถนนยางมะตอยลาดยางอย่างดีนะครับนอกนั้นก็จะมีเป็นอาคารที่เป็นเล้าเป็ดเล้าหมูนะฮะก็คืออาคารที่เป็นจั่วทรงแหลมนะครับแล้วก็ด้านข้างก็อาจจะเรียกว่าห่างจากพื้นสักประมาณ1 เมตร 1 เมตรครึ่งประมาณนั้นนะครับมีอยู่ทั้งหมด8หลังด้วยกันและตรงข้างๆอาคารแต่ละหลังนั้นก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ก็แปลว่าเขาก็เลี้ยงเป็ดแล้วก็อาศัยบ่อนี้ใช้ในการเลี้ยงปลานะครับแล้วก็ทำความสะอาดล้าวต่างๆก็เรียกว่าไม่เกิดปัญหาอะไรกับชุมชนก็ทำมาตลอดนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีที่อีกผืนหนึ่งนะครับมีที่อีกผืนหนึ่งอยู่นอกถนนดำอีกด้านหนึ่งด้านหลังนะฮะแล้วก็ถมไว้เรียบร้อยแล้วผมดูแล้วที่น่าจะประมาณสัก3ไร่เห็นจะได้ 3-4 ไร่อะไรประมาณนี้นะถมไว้อย่างดีเลยครับและถนนที่ผ่านก็เป็นถนนที่จอกแจ๊กจอแจมีผู้คนผ่านไปมากันเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพพื้นฐานของที่แต่ว่าในที่เนี่ย ไม่ค่อยมีต้นไม้จะมีต้นไม้ก็อยู่เฉพาะแถวด้านหน้านะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเขาก็ซื้อไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าฐานะอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีรถเกรดนะรถบูลโดเซอร์ที่ดันดินเป็นของตนเองมีรถแมคโครเป็นของตนเองพูดง่ายๆว่าเงินพร้อมเครื่องมือพร้อมกำลังคนก็น่าจะพร้อมก็เหลือแต่ระบบการบริหารจัดการว่าจะทำยังไงเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพกว้างโดยทั่วไปนะฮะก็ผมก็ไปเจอรุ่นหลานละไปเจอรุ่นหลานที่กำลังจะเข้ามาบริหารจัดการก็บอกว่าสนใจจะใช้โรงเรือนที่เคยเป็น โรงเลี้ยงเป็ดเนี่ยเอามาปลูกมะเขือเทศนี่คือที่เขาแจ้งความประสงค์จำนงอย่างนั้นแล้วก็ในจำนวน1บ่อเนี่ยที่อยู่ใกล้ชุมชนเนี่ยนะฮะเขาก็ทำเป็นเกาะก็เรียกเกาะชายบ่อก็แล้วกันนะทำเป็นเครื่องหมายเลข9เลข9ไทยนะฮะแล้วก็ปลูกต้นไม้ก็คือต้นเตยด่างซึ่งณวันที่ผมไปดูนั้นโอ้โหเตยด่างก็ต้นใหญ่โตมโหฬารเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่รกหูรกตาแล้วแต่ผมก็มองว่าเตยด่างชุดนี้ก็มีค่ามีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเมื่อผมไปถึงสิ่งแรกผมก็ไม่รอใครแล้วผมก็เดินลงบ่อที่เขาปล่อยน้ำแห้งไว้เดินลัดบ่อไปเฉียดเฉียดกับเครื่องหมายหมายเลข9นะแล้วก็เดินข้ามไปอีกบ่อนึงเดินไปเหตุที่เดินไปเพื่อจะดูว่าเอ๊ะไอ้โรงเรือนที่เขาสร้างไว้นั่นน่ะเขาทำอะไรเพราะมันดูแล้วเหมือนโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อนะแต่ปรากฏเป็นโรงเรือนเลี้ยงเป็ดผมก็เดินไปเรื่อยแล้วเขาก็มีบ้านเป็นหย่อมๆอยู่ในที่แต่ละจุดนะครับจนกระทั่งลูกของเจ้าของก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็รับผมไปดูที่ต่างๆในบริเวณต่างๆทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วเราก็กลับมานั่งคุยกันที่ใต้อาคารทรงไทยหลังย่อมๆนะครับผมก็ใช้เวลาคุยกับเจ้าของที่เนี่ย 3-4 ชั่วโมงได้นะครับเพราะว่าเริ่มคุยนั้นน่าจะประมาณสัก 10:30 น.รอเข้ามาพร้อมกันก็มี ลูกๆของอากงอยู่มาสัก4คนแล้วก็มีหลาน3คนที่มานั่งฟังผมคุยกันถึงประมาณบ่าย 2 โมงนะครับผมจึงขอลากลับนะครับลำดับแรกเลยเรื่องแรกที่ผมคุยเนื่องจากว่าที่แปลงนี้เป็นที่กงสีคำว่ากงสีก็คือพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทำด้วยกันนะทำด้วยกันทั้งหมดแล้วก็แบ่งผลประโยชน์ด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบนั้นผมต้องยกมือไหว้เจ้าของที่ก่อนบอกว่าเรื่องแรกที่ผมจะแนะนำถ้าไม่ถูกใจห้ามโกรธผมนะแต่ผมจะพูดบอกไว้ล่วงหน้าและจะทำหรือไม่ทำก็เป็นเรื่องของคุณแล้วนะครับหลายคนก็คงจะงงนะว่าอาจารย์แนะนำว่าไงผมก็ไปแนะนำบอกว่างานแรกสิ่งแรกก็คือที่แปลงนี้ทั้งหมดพี่น้อง6คนรวมทั้งลูกหลานจะต้องนั่งประชุมกันแล้วก็แบ่งโฉนดใน100 ไร่ที่แปลงไหนจะเป็นของใครสาเหตุผมบอกว่าอันนี้ผมมีประสบการณ์ตรงมาเยอะว่าสมัยรุ่นพ่อทำรวมกันแต่ว่าพอมาถึงรุ่นหลานเนี่ยความเห็นจะเริ่มแตกต่างกันแล้วหรือพอรุ่นหลานเริ่มมีสะใภ้มีเขยความคิดเห็นก็จะแตกต่างกันละงั้นผมบอกว่าลำดับแรกต้องแบ่งที่แปลงนี้ให้เสร็จสิ้นว่าตกลงแปลงไหนจะเป็นชื่อใคร อย่างไรนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องแยกกันทำนะอาจจะทำในลักษณะเป็นบริษัทร่วมกันทำเหมือนเดิมแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้ามีใครจะแยกไปนั้นก็สามารถที่จะเจรจากันได้นะครับทีนี้ผมก็บอกว่าอย่างบางคนไม่ได้แต่งงานก็ต้องมีชื่อไว้วันข้างหน้าไม่เอาก็ยกให้ลูกหลานไปนะหรือพี่น้องใครจะแยกตัวไปก็อาจจะขายให้กับพี่น้องด้วยกันนะครับแล้วก็อาจจะแยกไปอยู่ที่ใหม่หรืออะไรก็สุดแท้แต่อันนี้คือการเตรียมการสำหรับอนาคตซึ่งผมบอกว่าอันนี้แล้วแต่คุณนะคุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ผมไปดูที่ให้เขาผมก็มีของฝากไปผมก็มีเสื้อยืดแขนยาว1ตัวซึ่งเคยแจกแฟนรายการในอดีตเอาไปให้เพราะว่าตอนแรกไม่รู้นึกว่าคนเดียวแล้วก็มีหนังสือ S for Success สู่ความสำเร็จไปทำสวนเรารักกันแล้วก็พัฒนาอบต.ด้วยอบต.และเผอิญครอบครัวนี้เขาก็มีคนเป็นนายกอบต.อยู่ด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกันนั้นก็มีหนังสือผมกับเพลงไปมอบให้แล้วก็ใช้เวลาในการบรรยายเรื่องนี้ประมาณสัก15นาทีอธิบายความหมายของปกหนังสือที่ผมไม่ได้เขียนไว้ว่ามันเป็นยังไงมีความหมายว่ายังไงซึ่งในนั้นเนี่ยมันเป็นหลักปรัชญาในการดำเนินชีวิตทีนี้ถ้าแฟนรายการท่านไหนสนใจท่านจะสั่งซื้อก็ชุดละ100นะครับ4เล่ม100ค่าส่ง50บาทท่านสั่งกี่ชุดก็ค่าส่ง50บาทเท่ากันแต่ซื้อระยะนี้จะได้แถมหนังสือผมกับเพลงซึ่งมีภาพประวัติอาจารย์บ้วนอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็สั่งได้ทาง Line แอดนะฮะ BUAN 2494 ผมบรรยายเรื่องนี้จบเรียบร้อยผมก็บอกอ้าวคราวนี้มาเรื่องว่าที่นี้ควรจะทำอะไรผมก็บอกว่าเนื่องจากสภาพความพร้อมของที่บ้านคุณเนี่ยมีความพร้อมมากมีเครื่องไม้เครื่องมือมีรถแบ็คโฮมีรถเกรดรถไถรถดันจะทำอะไรก็เรียกว่าง่ายนะครับผมบอกว่าผมจะฝันสุดๆไปเลยนะครับว่าควรจะทำอะไรบ้างแล้วผมก็บอกว่าดูตามสภาพพื้นที่แล้วเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้ครบทั้ง6อย่าง6อย่างแฟนรายการคงฟังผมพูดบ่อยว่า บางส่วนทำเกษตรแบบทำมาหากินทำเกษตรแบบทำมาค้าขายทำเกษตรแบบความสุขทำเกษตรแบบเพื่อการท่องเที่ยวทำเกษตรเพื่อการศึกษาและทำเกษตรเพื่อการกีฬาเพราะว่าที่เขาพอนะฮะและสภาพพื้นที่เอื้ออำนวยในทุกอย่างเลยและอาคารก็มีตั้ง8หลังนี่ทีนี้ในการบรรยายให้กับครอบครัวนี้ฟังผมก็อธิบายย่อๆว่าเกษตรทำมาหากินคือทำยังไงเกษตรทำมาค้าขายคือทำยังไงเกษตรความสุขทำยังไงเกษตรเพื่อการศึกษาทำยังไงเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวทำยังไงแล้วก็เกษตรเพื่อการกีฬา เขาก็สงสัยบอกทำยังไงครับเกษตรเพื่อการกีฬาอันนี้ก็เป็นหลานชายผมก็บอกว่าที่เมื่อสักครู่คุณขับรถพาผมไปแล้วก็ออกนอกรั้วไปแล้วก็ไปมีที่โดดๆอยู่อีกแปลงหนึ่งซึ่งติดกับถนนยางมะตอยรถวิ่งผ่านไปผ่านมาที่ถมไว้แล้วผมบอกว่าตรงนั้นน่ะถ้าเผื่อว่าคุณจะเอามาทำเกษตรเพื่อการกีฬาคือเหมาะเลยคือทำอะไรครับสร้างสนามฟุตบอลนะฮะก็ต้องปูหญ้าใช่ไหมครับมีการปลูกต้นไม้ใหญ่เป็นที่พักผ่อนสักหย่อมหนึ่งนะครับและทำสนามฟุตซอลฟุตบอลก็เป็นสนามใหญ่ฟุตซอลก็เป็นสนามเล็กและอาจจะสร้างเป็นอาคารเขาเรียกอาคารยิมเนเซียมภายในอาจจะประกอบไปด้วยสนามบาสสนามวอลเลย์สนามแบดมินตันนะฮะสนามเปตองแล้วก็ได้อีกหลายๆสนามที่ผมไปเสนออย่างนี้เพราะว่าหนึ่งที่เขาอยู่ใกล้ชุมชนเมืองอำเภอเมืองเลยแหละประการที่สองหนึ่งในพี่น้องเนี่ยเป็นนายกอบต.นะครับผมก็บอกว่าอันที่ตรงนี้เหมาะที่สุดที่จะทำ sport complex เพราะที่ถมบดอัดไว้อย่างดีแล้วจะไปไถมาปลูกอะไรต่ออะไรไม่คุ้มแต่ทำอันนี้คุ้มที่สุดนะครับก็คือทำ sport complex เพื่อการกีฬานะฮะผมไม่รู้เขาจะสนใจหรือเปล่าแต่ผมบอกว่าที่ที่แบ่งไปแล้วของแต่ละคนเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องแยกกันไปทำเลยนะไม่จำเป็นพี่น้องทำเหมือนเดิมทำในนามบริษัทและก็แยกแต่ละคนเนี่ยไปดูแลแต่ละกิจการแต่ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันทำแยกกันรับผิดชอบนะครับเขาฟังแล้วก็เข้าใจที่ผมพูดแต่เขาจะทำหรือเปล่านั้นไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วเป็นหน้าที่ของตัวเจ้าของแล้วว่าเขาสนใจจะทำหรือไม่ทำแต่ถ้าทำมีลูกค้าแน่ตัวอย่างเรื่องนี้นะครับผมเคยมีเพื่อนที่จบคณะเกษตรอดีตเป็นนักบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยพอเขาจบไปเนี่ยเขาก็รักที่จะเล่นกีฬานะแล้วเขาก็ไปทำงานบริษัทสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ไม่กี่ปีแล้วเขาก็มาทำ sport complex และตอนหลังๆพอลูกเขาโตแล้วเขาก็ขายกิจการให้กับคนอื่นไปอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการเกษตรที่เหลือนั้นเดี๋ยวท่านจะต้องฟังผมอีกสักน่าจะอีก2วันเพราะฉะนั้นมีที่100ไร่ใกล้ชุมชน ทำอะไรดีวันนี้ก็เป็นตอนที่1ท่านก็โปรดติดตามตอนที่2ที่3ต่อไปนะครับถ้าท่านชื่นชอบอาจารย์บ้วนและชื่นชอบรายการนี้อย่าลืมให้กำลังใจมอบหัวใจกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามและฟังครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยการสั่งซื้อหนังสือ 1 ชุด 100 บาท ค่าส่ง 50 บาท ใครสั่งซื้อตอนนี้จะได้รับแถมหนังสือผมกับเพลงอีก1เล่ม ในหนังสือ1ชุดนั้นประกอบไปด้วยสู่ความสำเร็จเรารักกันไปทำสวนและพัฒนาอบต.ด้วยอบต.ขอบพระคุณทุกท่าน ท่านจะสั่ง1ชุดหรือสั่งหลายชุดค่าส่งก็50 บาทเท่ากัน เหมาะที่จะมอบให้กับลูกหลาน นิสิตนักศึกษา หรือแม้แต่มอบเป็นของขวัญในวาระต่างๆครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร